มันอยู่ตรงนี้ลูกบอลอยู่ข้างล่างใช่ไหมมันเตะเตะโด่งเข้าโกเลยอะ
อืม อ๋อ
จริง มันเตะใส่ให้ เพื่อน เพื่อนไอ้นั่นอะเพื่อนเลม่าแล้วแล้วเพื่อนเลม่าเตะส่งให้เลม่าเลม่าเนี่ยอย่างนี้เลย
เดี๋ยวมาเตะไง
อยู่ เลม่า
เตะไง
แป๊บเดียวเข้าโกเลย
เหรอแล้วมันเต้นท่าไหน
ท่าอย่างนี้ แกลูชู ดูไหมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูมันเต้น นี่เนี่ยเข้าโกอ่ะ พอดู ท่าเตะมันอะ เนี่ยเนี่ยเลยว่าเลยว่าเตะอะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เตะนี่เลยค่ะท่าเตะของมันนะ
อืม สุดยอดมากเนียน
นี่แกลูชา แกลูชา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 ดูท่าเต้นของมัน
อืม
ดู
ซูกาลูชา
แกลูชา นี่เลยมาเลยมา กระโดดอะ เมื่อกี้เลบ้ากระโดดอย่างเงี้ยเนี่ยดูบอล
ไหน <laughs>
เลม่าเลม่าได้หนึ่งร้อย นี่แหละเขาเรียกว่า นี่เลม่า คนอื่น เอาไหนดี เอาไหน